พัสดุจาก Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นเสื้อนะครับ Shopeefood นะแอลกอฮอล์แล้วก็แมสนะครับ ภายนอกค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ เริ่มต้น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอเค พอดีตัว สวัสดีวัยรุ่นพวกแอปทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ กด LINE MAN ไม่ได้จริงๆว่ะวันนี้ก็เลยเตรียมเสื้อ Shopee เสื้อโรบินฮูดเสื้อ LINE MAN มาสามตัวอยู่วันนี้วิ่งแม่ง สามแอปเลย วันนี้จะไม่ปัดเลยนะ ว่า ได้แอปไหนก็ไปแอปนั้นก่อนโอเครู้เรื่องแบบว่าไม่ไม่เลือกงานไม่คัดไม่ปัดไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะได้ตัวไหนไปตัวนั้นเลยไปหมดถ้ากดติดตัวแรกได้โรบินฮูดนะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูว่าสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งจะยอดเท่าไหร่นะครับว่ามันจะคุ้มไหมสำหรับการไม่ไม่ปัดงานแล้วก็วิ่งแม่งหลายๆแอปเลยโอเคเจอกันไป let's go นี่ผัดซีอิ๊วนะครับถ้าหิวก็ให้สั่งโรบินฮูดนะจ๊ะไอสัตว์กูไม่โปรโมทแล้วอะไรกดยากชิบหาย
ออเดอร์มาแล้ว
อ้าว Shopee มาเว้ยไม่เป็นไรครับวันนี้เราไม่ง้อ LINE MAN นะกดโรบินฮูดกับ Shopee ตัวนี้ก็เก้าสิบกว่าบาทนะ แบบว่า ไปหมดถ้ากดติดเลยนะทุกแอปเลยไม่ไม่คัดด้วย ไม่ไม่เคยวิ่งเหมือนกันนี่ตัวแรกเลยเออจะลองดูว่า จะเฟี้ยวหรือจะจะฟ้าว
สี่ศูนย์ศูนย์มาหรอสี่ศูนย์ศูนย์ป่ะ
สองเจ็ดครับมีไหม
คือตรงไหนวะ
<laughs> ผมก็ไม่เคยวิ่งนี่ตัวแรกเลยเนี่ย
เหรอนี่ไงเลขคำสั่งซื้อ
เนี่ยมันมันมันบอกว่า อ๋อแป๊บนึง
ต้องเอาเลขคำสั่งซื้อ
ใช่ครับศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์โอเคครับโทษทีครับ
มีอีกออเดอร์หนึ่งไง
อ๋อเพิ่งเคยได้ตัวแรกเลยเนี่ย
อ๋อเหรอเออเฮงเฮง
ครับขอบคุณครับ วันสิบสองโลครับสิบสองเก้าสิบแปดบาท ก็โอเคนะ โอเคจบตัวแรกสำหรับ Shopeefood นะครับปัญหาแรกเลยที่เจอนะร้านค้าแถวบางใหญ่นะครับบางคูวัดนะบ้านผมอยู่บ้านบัวทองยังไม่รู้ว่ารหัสเลขออเดอร์คืออะไรนะครับเพิ่งจะได้ สองสามออเดอร์แรกนะว่าเขาบอกเออค่อนข้างที่จะงงหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะ อยู่ที่สัมมกรนะครับเส้นสามสี่ห้าแต่ปัญหาจบงานไม่ได้นะครับเพราะว่าหมุดไกลจากลูกค้าเยอะเกินไปนะ ลูกค้าปักหมุดหน้าหมู่บ้านนะครับแต่ว่ามาส่งในหมู่บ้านเนี่ยระยะทางประมาณสักร้อยเมตรห้าร้อยเมตรนะครับไม่สามารถจบงานได้นะเออเราตัวแรกเดี๋ยวเราไปถึงหมุดแล้วเลยเดี๋ยวเราลองจบงานใหม่นะโอเคส่วนตัวนี้ เอ๊ได้เก้าสิบแปดบาทได้ก็เก้าสิบแปดบาทแล้วนะครับ อ๋อพี่พูดคนเดียวพี่โทษที ขอบคุณครับพี่กดโรบินฮูดก่อนนะครับ โรบินฮูดสักห้านาทีไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็น Shopee Shopee ห้านาทีไม่ได้ก็จะเป็น พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับโรบินฮูดนะกินกินเตี๋ยว นี่คือเวลาเที่ยงครึ่งของชานเมืองนะครับ โรบินฮูดไม่มีงานสักตัวคิดดูแล้วกันว่าต้องแย่งกันขนาดไหนนะ
Shopee ออเดอร์มาแล้ว Shopee ออเดอร์มาแล้ว
Shopee มาแล้วนะครับห้าสิบเจ็ดบาท
ออเดอร์มาแล้ว
นี่ครับ Shopee ไม่ได้เจองานเค้กนานมากครับ ตัวแรกเลย เค้กไอติมนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ที่สุดแล้วไอสัตว์ ตามนั้นมากด LINE MAN ไม่ได้ทำไง มือใหม่ที่เพิ่งวิ่งมาเพิ่งรู้นะวิธีการส่งเค้ก ให้ใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ถือขึ้นไปเลย เป็นเป็นอะไรที่ ลำบากมากแต่ก็ รับมาแล้วทำไม่ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นยังไงผมขอโทษด้วยนะครับพยายามสุดแล้วขอบมากนะครับ
Shopee ออเดอร์มาแล้ว
มาแล้วครับ Texas Chicken
Shopee ออเดอร์มาแล้ว
โอ้โหงานโคตรดีอ่ะ
ออเดอร์มาแล้ว
ดูพนักงาน Shopee ไอ้เหี้ยยังไปรับไอ้สัตว์รถเลอะไอ้เหี้ยดูรถเพราะว่าแบกรถได้จริงๆไม่ต้องขับรถอะ แบกรถไปดีกว่า ว่าน่าจะเร็วกว่าอันนี้ไก่เท็กซัสนะครับแต่ถ้า จะบอกรักต้องทำยังไงเพราะไอ้สัตว์ไปเรื่อยเลยได้เนี่ย ไทม์ อันนี้ไก่เท็กซัสแต่ถ้าพนักงานน่ารักต้องทำยังไงเอออันนี้เข้ากว่าเว้ย ไทม์ แม่งเล่นกูแล้ว จี พี เอส ไปค่ะ
ออเดอร์มาแล้ว Shopee ออเดอร์มาแล้ว
ยังไม่ ยังไม่ทันกดโรบินฮูดเลยได้แล้วอะ โคตรไวอะ นี่ ตอนนี้ออเดอร์มาอีกแล้ว แฟนกูบอกว่าให้ไปกดในเมืองนะครับ ดูสภาพรถกูดิแค่ ว่าขี่ไปแค่เกษตรก็จะพังแล้วดูสภาพแม่งนะครับกดโรบินฮูดตั้งนานนะครับออเดอร์ไม่เข้า Shopee เข้าอีกแล้ว ถามว่าเยอะไหมมันมันก็อาจจะไม่พูดว่าเยอะนะครับมันก็พอมีนะสำหรับ คนไม่ถึงสิบคนนะผมว่า นี้สี่โมงสี่สิบสามนะครับ Shopee อีกแล้วนะข้าวไก่คฤโหด ห้าร้อยหนึ่งบาทพอดีนะ ตั้งแต่สิบเอ็ดตอนตอนนี้ สิบเจ็ดจุดสองศูนย์นะครับเดี๋ยว อาบน้ำแล้วกินกาแฟนิดหนึ่งนะครับหน้าคนมัน เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ X point หรือ เอ็กซ์ หก point ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะ โอเคในวันที่ไม่กด LINE MAN แล้วก็ยังมันว่ายอดน่าจะดีกว่านะเออสวัสดีครับโรบินฮูดนะครับ
ฮัลโหลคะ
ครับลูกค้าบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
โอเคท่านนะครับมาพบกับสถานที่ในตำนาน นี่ไง โอ้ขนลุกเลยครับห้าทุ่มกว่าๆนี่คือสถานที่ในตำนานนะครับในหมู่บ้านอัมสลา ใครมาต้อง ความเลี้ยวฟ้าว เสียดาย
โอเคครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ วันนี้ได้วิ่งลองวิ่งแบบว่า Shopee แล้วก็โรบินฮูดสองแอปควบกันนะ โดยไม่ต้องวันนี้ได้ สิบเอ็ด งานนะครับ Shopee นะ สิบเอ็ด งาน Shopee ได้ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับ ปิ้ง แล้วก็ได้โบนัส S Point นะครับ โบนัส S Point เนี่ยก็จะเหมือนกับเพชร เพชรใน Grab นะครับ ก็คือ เออเขาก็จะมีคะแนนบอกว่าสมมติวิ่งหนึ่งรอบเนี่ยได้สอง S Point คือได้เพชรสองก้อนแต่ถ้าช่วงเวลา peak time นะครับจำไม่ได้ว่าเป็น สิบเอ็ด เจ็ดโมงถึงบ่ายนะครับ แล้วก็ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มหรือเปล่านะ จะได้ S point สี่ก้อนนะครับ เออสี่ก้อน มันก็จะมีคะแนนบอกนะครับว่า เออหนึ่งหลุมก็ต้องสะสมคะแนนให้ครบ สิบเอ็ด คะแนนนะ ก็จะได้โบนัส สามสิบห้า บาท นี่คือหลุมหลุมแรกนะ หลุมที่สองที่ผมได้วันนี้นะครับ จะใช้คะแนนทั้งหมด น่าจะ สามสิบเอ็ด คะแนนหรือ สามสิบห้าเนี่ยแหละ เออ ไม่แน่ใจนะ ได้เงินทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเออโคตรเยอะอ่ะ เออ หลุมที่สามหลุมที่สี่เนี่ยก็จะเป็นสาม สองร้อยแล้วก็สามร้อยกว่าบาทแม่งโคตรเยอะยัดแค่โคตรเจ๋งเลยยกนิ้วให้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะได้สองหลุมนะครับ ผมได้สองหลุมนะ ใช้คะแนนแรกประมาณ สามสิบเอ็ด point ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ แล้วก็โรบินฮูดเนี่ยวันนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะ ได้งานสามตัวเท่ากับวันนี้ได้เงินทั้งหมด แปดร้อยสามสิบแปด บาทเย็ดเข้ เออ กูไม่ต้องง้อมึงแล้ว ไลน์แมนก็ไปวิ่งแอปอื่นก็ได้ ไม่ง้อนะครับ ได้ แปดร้อยสามสิบแปด บาทนะ ก็ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะครับ สตาร์ตตัวแรกนะ แล้วก็วิ่งยาวมานะครับ วิ่งยาวมา มาพักตอน ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่งนะ แล้วก็กินกาแฟอาบน้ำออกไปทีประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็มาเสร็จที่ สี่ทุ่มนะ ใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงนะ เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงวันเนี้ย รวมเวลาพักนะ หนึ่งชั่วโมง ประมาณนี้ แปดร้อยสามสิบแปด บาท โอ้โห เจ๋งมาก ไม่ง้อแล้วนะครับ ต่อไปนี้ เราอาจจะไม่ต้อง ทำแต่ค่ายนี้แล้ว ผมจะไปทำ Grab ด้วยแล้วทีนี้ ไอ้สัตว์กูวิ่งแม่งสี่แอปไปเลย ไอ้เหี้ยให้มันรู้กันไป ว่าคนขยันน่ะ อยู่ที่ไหนก็ได้สัตว์ นี่คือคือพื้นที่ตำบลบางรักนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็วิ่งควบไปถึงบางใหญ่บางบัวทองลำโพไปมั่วเลยวันนี้ โอเค ได้ยอดประมาณนี้ก็เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน วู้ฮู้